สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพททอ 6 ตะกอยกดอกไม่มีหน้านางราคาโปรโมชั่น 3,050 ไปชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพท 0812571709 เบอร์ P1 เป็นทอ 6 ตะกอไม่มีหน้านาง 100 เซนติเมตรคูณ 2 เมตร ราคา 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยจากปกติราคา 3,200 ไม่ขายโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมในราคาพิเศษนี้ค่ะเป็นลาย เชิงด้านล่างจะเป็นกวางเรนเดียร์แล้วก็ต้นสนหัวใจท้องผ้าจะเป็นโทนสีเทาค่ะเดี๋ยวจะให้จับว่าเป็นสีเทาแบบไหนนะคะเพราะว่าอันนี้แสง ของกล้องนี่ค่ะลักษณะสีเทาจะเป็นสีจริงเป็นแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะรอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของใครสนใจเห็นก่อนจะได้ครอบครองก่อนเพราะว่าผ้าไหมขายในเวลาจำกัดอยู่ด้านบนนะคะเพราะว่าใครหลังจากกำหนดวันแล้วหลังจากนี้ก็ไม่ต้องโทรมาค่ะขายกำหนดวันที่ไกด์แพทกำหนดเพราะฉะนั้นคนที่เห็นก่อนก็จะได้ครอบครองกันค่ะผืนนี้สวยงามมากๆเลยค่ะรอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่จ้าสวัสดีค่ะช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะผืนนี้เป็น P2 ลายนาคน้อยค่ะทอยกดอก6ตะกอไม่มีหน้านางขนาด100คูณ2เมตรค่ะท้องผ้านะคะก็อาจจะเป็นดูแบบสีแบบ ออกเป็น แสดส้มนะคะตอนนี้ให้คุณผู้ชมเห็นว่าตรงที่เป็นนาคน้อยนี่จะเป็นออกสีเทาทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะสีจริงนะคะเพราะฉะนั้นสนใจขอดูผืนจริงได้ทอสอดริมด้วยสำหรับลาย ผืนนี้นะคะที่บอกว่าเป็นทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมค่ะผืนนี้พิเศษค่ะจาก 3,200 ไม่ขายขาย 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยให้คุณผู้ชมได้จับจองใครเห็นก่อนได้ก่อนในเวลาจำกัดจ้า ค่ะสวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์จ้าผืนนี้ขายค่ะ P3 ลายนาคน้อยท้องผ้าเป็นโทนสีเทาค่ะคุณผู้ชมที่ชอบบอกว่าอยากได้ผ้าไหมโทนสีเทานี่แหละค่ะเป็นการยกดอกหกตะเกาะไม่มีหน้านางขนาด100คูณ2เมตรให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งค่ะจากราคา 32 ไม่ขายขาย 3,050 บาทอาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยในราคานี้จ้ะเพราะฉะนั้นใครเห็นก่อนได้ก่อนทอสอดริมด้วยนะคะยกดอกลายเม็ดพริกไทยเม็ดเล็กๆเนี่ยแหละค่ะสนใจขอดูผืนจริงเบอร์โทร ID ไลน์อยู่บนศีรษะไกด์แพทกำหนดเวลาการขายด้วยค่ะใครที่ทักทายมาเกินจากเวลานั้นก็ผ้าไหมก็ไม่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครชมก่อนเห็นก่อนทักมาได้ก่อนในแต่ละวันได้เลยค่ะเพราะว่าถือว่าคุณผู้ชมค่ะผ้าไหมทุกผืนมีเจ้าของค่ะรอเจ้าของอยู่คุณผู้ชมนะคะให้ไวให้ไวนะคะ
Oh my god.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะ ผืนนี้ P4 ค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้ว ทอ6ตะกอไม่มีหน้านางจ้ะ ผืนนี้สวยงามมากๆเลย เชิงบนเชิงล่างเป็นดอกพิกุลแล้วก็ลวดลายเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือการมัดหมี่ที่สวยงาม ที่คุณผู้ชมสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษจาก 32 ไม่ขายจัดโปรอยู่ที่ 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยค่ะ ท้องผ้าเป็นลักษณะสีแบบนี้ค่ะ ขอดูสีจริงได้ค่ะ เพราะว่าการถ่ายทำอาจจะสีเพี้ยนตามแสงของกล้องหรือว่ามือถือของแต่ละท่านค่ะ สนใจทัก ID Line บนศีรษะไกด์แพทหรือว่าขายตามกำหนดเวลาที่กำหนดให้นี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครเห็นก่อนได้ก่อน จับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วก็ส่งถึงบ้านก่อนเลยจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้เป็นลายโบราณค่ะ ท้องผ้าจะเป็นโซนโทนสีเม็ดมะขามของจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าการถ่ายทำแสงจะจ้าไปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ตัวผ้าไหมคุณผู้ชมเห็นลายผ้าไหมชัดๆ P5 ลายโบราณ ทอยกดอกลายลูกแก้ว แล้วก็ทอสอดริมเชิงบนเชิงล่างค่ะ นี่ค่ะ ลายผ้าไหมแบบนี้สวยงามมากไม่มีหน้านางค่ะ เป็นทอยกดอกขนาด 100คูณ2 เมตรค่ะ อยู่ในตัวนางแบบไกด์แพทนี่แหละค่ะ สวยไหมคะ ราคา 32 ไม่ขายขาย 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยขอดูผืนจริงได้เลยค่ะ สนใจติดต่อทัก ID Line ด้านบนได้เลยจ้า
Oh my.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะ ผืนนี้ P6 ค่ะ ทอ 6 ตะกอ ไม่มีหน้านางค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วสี่เหลี่ยมแบบนี้เรียกว่าลายลูกแก้วนะคะ เป็นทอที่เป็นท้องผ้าออกจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีคะคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ค่ะ สวยดีค่ะ แล้วก็มีเชิงแบบนี้ค่ะ สนใจขอดูผืนจริงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการถ่ายทำของกล้องอาจจะเพี้ยนบ้าง แต่อยากได้แบบไหน จริงๆ ผ้าไหมเนี่ยค่ะ ลักษณะการอยู่ในหุ่นคนก็จะสวยงามแบบนี้สนใจ ราคาจาก 32 ไม่ขายค่ะ 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของค่ะ สนใจเห็นก่อนได้ก่อนเลยจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้ P7 โฮค่ะ ทอ 6 ตะกอยกดอกไม่มีหน้านาง 100เซนติเมตรคูณ 2 เมตร ราคาพิเศษจาก 32 ไม่ขาย 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยค่ะ มัดหมี่โฮนี่สวยมากๆเลยผืนนี้ เป็นการทอที่ถือว่าระดับแบบพรีเมียมเลยค่ะผืนนี้สนใจทัก ID Line มาได้เลยค่ะ ใครเห็นก่อนได้ก่อนไกด์แพทบอกคำเดียวว่า ใครเห็นก่อนต้องรีบตัดสินใจ เพราะว่านานๆจะหามัดหมี่แบบนี้ สวยงามแบบนี้ แล้วก็มีเชิงล่าง สวยงามแบบนี้ต้นสนหัวใจค่ะ ชอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เห็นก่อนได้ก่อนเนี่ยค่ะ สวยไหมนี่คือผ้าไหมสุรินทร์จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์จ้ะไกด์แพทเป็นนางแบบค่ะ อยู่ในตัวผ้าไหมค่ะ ผืนนี้ P8 เป็นทอ6ตะกอไม่มีหน้านาง ทอยกดอกลายลูกแก้ว แล้วก็ทอสอดริมค่ะ นี่นะคะ อยู่ในนางแบบไกด์แพทเชิงล่างเป็นต้นสนค่ะ แล้วก็เป็นลายทะแยงแบบนี้ สวยงามแบบนี้เมื่ออยู่ในตัวคนค่ะ นี่แหละค่ะ ราคาพิเศษจาก 32 ไม่ขายค่ะ 3050 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยกายใครเห็นก่อนได้ก่อนรีบ F มาเลยนะจ้า สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ คลิปนี้ P9 ลายนาคน้อยค่ะ ผืนนี้ทอมัดหมี่สวยมากทอยกดอก6ตะกอลายเม็ดมะยมค่ะ อลังการมากผืนนี้แห่สวยไหมคะไกด์แพทเป็นนางแบบเองค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย104,000ลาย แล้วก็เสน่ห์คือทอยกดอกแล้วก็มีลวดลายเห็นไหมทอยกดอกเม็ดมะยม แล้วก็มีลายนาคน้อยบนท้องผ้าผืนนี้ค่ะ100เซนติเมตรคูณ2เมตรไม่มีหน้านางค่ะ32ไม่ขายขาย3050อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทย ใครเห็นก่อนได้ก่อนนะจ๊ะบอกให้จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทค่ะ เบอร์ P10 ค่ะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ ท้องผ้าจะเป็นโทนออกเทาเข้มนะคะ แล้วก็มีเชิงช้าง แล้วก็เป็นต้นสนหัวใจค่ะ เป็นผ้าไหมสัญลักษณ์จังหวัดสุรินทร์เต็มรูปแบบเลยค่ะ สีนะคะอาจจะเพี้ยนแต่จริงๆแล้วเป็นโทนออกเทาเข้มค่ะ เพราะฉะนั้นเจอแสงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขอชมผืนจริงได้ค่ะ จากราคาพิเศษค่ะ จากโปรโมชั่นค่ะ ทอยกดอกจาก 32 ขาย 3,050 รวมส่ง แล้วก็รวมอาบน้ำยาค่ะ สนใจทัก ID Line ค่ะ 6 ตะกอไม่มีหน้านางขนาด 100คูณ2เมตรจ้า ให้ไวให้ไว